การโจมตีในรัฐสภา สหายนี่เป็นช่วงเวลาที่น่าเศร้ามีการโจมตีด้วยระเบิดในรัฐสภาของเราเมื่อเย็นวานนี้ เรารู้ว่ากำปั้นโลหิตได้รับพวกผู้ก่อความไม่สงบที่ยังอายุน้อยมากมาเป็นพวกระวังนะเพราะมันอาจโผล่มาที่ชายแดนของเราก็ได้ เอาว่ะสถานการณ์เปลี่ยนไปอันนี้ ที่เราซ้อมโดนด่าไว้ เปิดแผ่นป้ายครับ เอ้า ถึงหัวหน้าผู้พิทักษ์ชายแดนในกาลิต้าเพราะการตัดสินใจของแกอ้าวใช่ด้วยว่ะลูกๆของฉันจึงถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังในต่างประเทศฉันสัญญากับภรรยาก่อนที่จะเสียชีวิตว่าฉันจะดูแลพวกเขาแต่แกกลับฉวยโอกาสนั้นไปจากฉันแกมันไม่มีหัวใจฉันหวังว่าโศกนาฏกรรมที่คล้ายกันจะเกิดกับแกสักวันหนึ่ง โดนแน่ อันนี้ข่าวนะคะการโจมตีในรัฐสภานะคะไฟไหม้ทำเนียบรัฐบาลนั่นเองนะคะ เมื่อวานตอนหัวค่ำมีการโจมตีผู้แทนประเทศของเราอย่างน่าละอายผลจากการระเบิดของ ระเบิด ที่วางอยู่ในห้องโถงเซสชั่นของอะไรวะ CM เนี่ยสมาชิก4คนของพรรคเสียชีวิตและ16คนได้รับบาดเจ็บทางการได้ระบุตัวของผู้โจมตีและเป็นที่ทราบอย่างเป็นทางการว่าพวกเขาเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายกำปั้นโลหิต แล้วก็ด้านขวาก็คือข่าวทั่วไปนะคะการยอมแพ้ของอัลบารักนะคะเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดการนองเลือดเพิ่ม นองเลือดเพิ่มผู้นำของประเทศต่างๆที่ประชันกันได้ลงนามในข้อตกลงซึ่งคากาสตัมจะเข้ายึดพื้นที่บางส่วนจากอัลบารักที่มีการแย่งชิงกัน สงครามจบแล้วสินะ มาดูอัปเดตใหม่กัน อัปเดตใหม่ก็คือสหายบริการของเรากำลัง รายงานเกี่ยวกับการโจมตีวางแผนไว้เพิ่มเติมและเราทราบโปรไฟล์ของผู้โจมตีในอนาคตแล้วห้ามบุคคลสัญชาติอาคาริสถานี ที่มีอายุต่ำกว่า30ปีเข้าประเทศ อาคาริสถานีมึงคือใครวะ อาคาริสตันมะ น่าจะอาคาริสตันมะ น่าจะคาริสตันนะคะ แล้วก็วันนี้ผู้ที่จะลักลอบสินค้าเนี่ยมี6คนด้วยกันนะคะจะมีคนที่ขับรถสีดำอายุ44แล้วก็เอกสารปลอมรายการสินค้า เป็นคนที่มีการชนหายเป็นคนสาธารณรัฐคากัสแตม แล้วก็เลขทะเบียนบางส่วน RSP นะคะมี6คน อาคาลิสตัน อาคาสตานิ เอาล่ะพร้อมจะทำงานกันแล้วใช่ไหมเบิกตาของพวกเจ้าให้ดีถึงแม้ว่านี่คือตี 3แล้ววันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะทำงานแล้วเราค่อยไปทำต่อในวันพรุ่งนี้เข้าใจไหมครับ คือเขิมกันหน่อย
Atajcie.
สวัสดีครับ อาคาลิสตันว่ะอายุเท่าไหร่ครับ36ถือว่าผ่านได้36ถือว่าผ่านได้ครับ ตรงกัน ขออนุญาตตรวจสอบเพราะว่าหลอน สัญลักษณ์ที่ถูกต้องถ้ามองด้วยตาเปล่าก็ถูกมองจากสี ก็น่าจะถูกนะครับ โทนสีนี้ ถูกต้อง หน้าหนวดมี รถล่ะ FLC 8666 SA ถูกต้องครับ สภาพของรถนั้น ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียว
Nie madre to sprawiedelić o to gruzku.
มันจะเป็นถอดออกไม่จริงนะผมตรวจตามหน้าที่ของผมครับ อาคาลิสตัน
Szolek.
สวัสดีครับ กระสอบมันฝรั่ง3กระเป๋าเดินทาง3นะ ถือว่า ครบถ้วน
Waśwasi Arosko wariszu.
แค่คนมาจากอาคาลิสตันที่ต้องอายุไม่ต่ำกว่า30โอเค ได้ เหมือนจะผ่านฉลุยนะครับสำหรับ คนนี้แต่ว่าขอเช็ครถหน่อยอีกหนึ่งรอบ วาลิลา 4x4 หน้ารถแบบเหมือนหน้าเหมือนชินจัง น้ำหนักรถไม่เกิน 1,580 ลองเข้าไปอยู่ในรถสิ ไม่เกินอยู่ดี ผ่านครับหมอนี่ มีอะไรอะ เฮ้ยทิชชู่2ทิชชู่2 บาทแชท ไม่ซื้อได้ไง
Otlikso durajeć waszego teresny.
ยินดีต้อนรับครับ
Akaristańska. Atlista.
เรามาดูกันว่าโดนติดลบหรือเปล่า เฮ้ยไม่ติด แต่มันเยอะเกินไปแต่มัน2 บาทเองนะ ทะเบียนรถของนายคืออะไร
Atajcie waliszu komandiru!
เรามีผู้ต้องสงสัยเป็นรถสีดำนี่ไม่ใช่สีดำแล้วก็ RSP ไม่น่าใช่ด้วยนะครับ18น้ำยาซักผ้าบุหรี่ วอดก้าเหรอเรามีวอดก้าป่ะวะขอไปเช็คแป๊บ ไม่มี เอ้ยนี่ไงมีขวดนึง มีขวดนึงครับ ถือว่าได้ขาย
Wielo atman, eto rawna riadocha.
อ๋อลืมขอใบเขาป่ะวะ มัวแต่ค้าขาย
Propsza rado. Wszem budu eto pariatko.
เขาเป็นคนเอาบารักว่ะ เอาบารัก ขอตรวจรถก่อนละกัน เหมือนว่ากระจกจะหายนะคะ กระจกหาย1กันชนหาย2ไฟหลังไม่แตก ATZ 7014PA ถูก อายุเท่าไหร่ 37 ครับ แต่นี้เป็นคนเอาบาลักไง ก็เลยถ้าเกิดต่ำกว่าก็เข้าได้อยู่ดี ชื่อนามสกุลเป็นยังไงบ้าง เขาบอกเขามีกระเป๋าเดินทาง5ใบว่ะ ขอดูหน่อย ก็5ใบจริงครับ
Propszać, madre Ilio Astaron.
สุ่มตรวจสุ่มตรวจ
At Maduro.
อันนี้ยางแบน1ใช่ผู้ต้องสงสัยไหม มาถามทำไม พูดให้จำแล้วก็จำสิไอ้ดุม ดุมไม่จำเลย แม่งตั้ง6คน ให้รีรันทุกคนเลยหรือไง จดสิกระดาษ โทรศัพท์ก็เปิดโน้ต แล้วก็พิมพ์ลงไป
Wielo rado chórka.
เข้าใจ ไหม
Nie umejo atma szajać.
เหมือนยังไม่ผิดนะคนนี้ ขอเช็ครถด้วย เผื่อรถผิด อันตราย อะไรที่เราคิดว่าไม่ผิด นี่แม่งผิดหมดเลย ซาเวด 1,200 หนักเกินเปล่า 1,520 โอเค ไม่เสียหาย หนวด โหลดนะครับ เชิญครับ
Choroszego dajna!
เช็คกูป้ายนะ ดูดันจังเลยฮะเป็นสารวัตรต้องเข้มเข้มไงเดี๋ยวไม่มีคนฟัง เหมือนจะของเถื่อนป่ะ เหมือนจะ500ป่ะ เหมือนจะโดน500ป่ะ อย่างเข้ม <laughs> เหมือนจะช็อตฟิล ไม่รีไม่รี ไม่รีไม่รี ไม่ไม่ไม่หนูไม่รี นี่แหละเขาเรียกว่าเรียว
Meno paniczka raboca jak partyjna mestie.
ภรรยาของฉันทำงานใน
A ja madre kontroluję to ona żywacko.
ซีม ฉันต้องเช็คตอนนี้เพื่อดูว่า เธอโอเคไหมขอร้องละปล่อยฉันไปเถอะ
Propsa, meno awaju.
อันนี้เตรียมตัวโดนด่ารอบสองนะดูทรงแล้ว50ดูทรงแล้วน่าจะโดนด่านะอันนี้ โอ้ยไม่ได้เข้าแล้วมึงอะ ดูจากทรงและอาคาริสตันเป็นรูปพระอาทิตย์หรอ ไม่ใช่นี่ มั่วทรงจัดไอหมอนี่ โอ้โหสีก็ไม่ตรง ทำมาเร่งรีบ อาซัม72คือรถเต่าปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กจริง น้ำหนักเท่าไหร่ขอเช็คแป๊บ 1,480แสดงว่ารถโล่ง ตรวจสอบสภาพรถนะครับเหมือนตัวถังจะหายไปหนึ่ง กระจกหายนะครับอันนี้ ไฟแตกครับBTF 1587 BG ถูก กระจกหาย2เลยเหรอโอเค กระจกหาย2แต่น่าจะไม่ได้เข้าแต่ดูทรงแล้วน่าจะโดนด่ามากกว่า รอเตรียมเขียนจดหมายมาเลย แกเป็นพ่อแก ไม่หาภรรยาฉันภรรยาฉันก็เลยมีผัวใหม่ไปแล้วขอให้เวรกรรมมันตามแกทันนะไอ้บัดซบ เกียมโดนด่า ซ้อมไว้แล้วซ้อมโดนไว้ก่อนจะได้เจ็บน้อยลง
Ona ja nie ta pot.
ฝึกไว้ก่อน ตอนโดนจริงๆจะได้ไม่เจ็บ เฮ้ยเพื่อนเราอะ เดินไปไหนแล้ววะเอ้ยดูไปดิตรงนั้นเออโอเค เชี่ย160ขาดอะไรวะ ชื่อนามสกุลหนูไม่ได้กดหรอหนูว่าหนูกดไปนะแสดงว่าต้องมีอีกสักใบหนึ่งที่มันไม่ตรงกันแน่เลย เฮ้ยไปทะเบียนหายนะหมอนี่
Szolek.
สวัสดีครับ สนใจทิชชู่ไหม น้ำยาซักผ้าเราไม่มีเนาะ เรามีมันฝรั่งที่เราดองไว้นานแล้วอะเอามาขายไหมดูแป๊บ มันฝรั่งนี่เก็งกำไรเลยนะดู บวก8 บาทเลยนะเว้ย เก็งกำไรจัด แต่ทิชชู่นี่เก็งกำไรสุดแล้วอันนี้ เข้ากี่ถุงวะ มีขาย3ถุง
Snego dajnara.
เข้า2ถุงว่ะ โอเค
Eto ad obarstny teresny.
เก็บไว้ เก็งกำไร ขนมของเราเป็นขนมที่ดีครับ ลุงเขาอายุเท่าไหร่อ่ะ อาคาริสตัน58ถือว่าผ่าน อาคาริสตันอาคาริสตัน เป็นรูปนก ถูกอยู่นะ แต่สีเนี่ยไม่ถูกแล้ว โหโทนสีนี้มันยากเหมือนกันนะเนี่ยแชท ถ้าเราดูสีไม่ออกนี่เราแต่มันต้องเป็นแดงเข้มๆอย่างเงี้ยอันนี้แดงอ่อนไป 419260 UJ อ๋อดูทะเบียนแป๊บ RNI ทะเบียนผิดนะ RNI 4366 TW ป้ายทะเบียนผิด ประเภทรถล่ะเขาบอกว่าเขาเป็นไมโครเอ้ยไมโครถูก รถกระปุกกระปิกนี่ถูก990น้ำหนักไม่เกินนะ เช็คสภาพรถแป๊บ เหมือนว่ากันชนจะหาย กันชนหายนะคะ ตัวเครื่องยังอยู่ ยางแบนหนึ่ง ไฟหลังแตกหรือเปล่า ไฟหลังไม่แตกเอ้ยยางแบนสอง แล้วแบนสองข้างด้วยนะ แบบข้างละอันขับมายังไงวะ ไม่เหนื่อยเหรอ
Nidwać fundra ta jet.
กระเป๋า5ใบ ปุ๋ยอยู่ไหนอะ ปุ๋ยอยู่หน้ารถเหรอ อ๋อ
Akron nur masz
โอเค
czas. Ada? Arosko wariszu.
กระเป๋า5ใบปุ๋ย2คือถูกต้องนะคะ ตามที่แบกมาสินค้าไม่ผิดนะ แต่ว่า ชื่อนามสกุลล่ะ เริ่มหลอนแล้ว เริ่มหลอนเพิ่ม คันท้ายแล้วปะไม่ยังมีอีกนี่หว่า แต่ไม่ได้ไปนะคะ ลุงคนนี้ เขาว่ามีคนกันชนหาย คนนี้ก็จะกันชนหายนี่หว่า แต่หนูก็เปิดสีส้มไว้ตลอดนะ ไอ้ไฟนี้เปิดไว้ตลอด ก็ไม่มีวี่แววของ สิ่งที่จะผิดกฎหมายเลย ไปลุงแค่ไม่ได้เข้าแหละ ลุงไม่ผิดหรอก นะ
Baraż to oszybka!
ปราต่อใช่อย่าทำผิดจริงปะเนี่ย500นะ ถ้าทำผิดอ่ะ ลุง ทำผิดผมโดน500นะนี้ ลุงอย่าหลอกผมนะ160ว่ะ กันชนหาย2ข้างเหรอ ทำไมถึง2วะ ข้างหลังด้วยเหรอ รถสีดำ เอ้า หมอนี่น่า สงสัย
Snego deja.
สวัสดีครับผม
Propszają od dokumentu.
แต่ผมไม่ไว้ใจคุณหรอก ลงมาจากรถก่อนเลย ดูมันมองหน้าเราดิ ดูหน้าหน่อย อาคาริสตัน อายุ27ไม่ได้เข้าแล้ว นายไม่ได้เข้าแน่นอนหนุ่ม กราดุกส์ รถกราดุกส์ รถกราดุกเป็นรถคันใหญ่หน้าเหลี่ยมๆอ่ะฮะ 4,900 4,190 ไม่เกินครับ น้ำหนักไม่เกิน แต่ต้องขอตรวจของหน่อย
Nie madre rozprawiedelić o dogruzku.
ป้ายทะเบียน JGS 0692 FK นะคะ ถูก โอ้เช็คของแป๊บ สบู่3ปุ๋ย4ลังแอปเปิ้ล2ประกอบสารพิษ โอเคของครบนะคะ แต่ทีนี้ต้องมาเช็ครถอะดิ
Nirnujcie, nitaż posukać ta jest.
มีหรือเปล่าแชท รถคันนี้สีดำนะ มันจะหลอนมะ ภาพ ไม่มี แต่รถคันนี้สีดำนะ
Ilio melosza, atmaszajać.
RSP ไม่ใช่อ่ะ ไม่น่า หมอนี่น่าจะเป็นคนบริสุทธิ์ เท่าที่เช็คด้วยสายตาแล้วไม่มีงูเลย เพราะว่ารถคันใหญ่ขนาดนี้น่าจะมีงูให้ดูซะหน่อย แต่ผิดคาดไม่มีงูให้ดูสักตัวเลยค่ะ ไป ยังไงเขาก็ไม่ได้เข้าประเทศอยู่แล้ว เพราะว่าเขาอายุ27เอง อายุ27เข้าไม่ได้นะคะ ผิดกฎ เอาลืมคืน
Wać was idu? At Maduro.
หรือจะลบ500กฎใหม่นี่คือเพชรทำถูกหรือเปล่านะ
Nie tap.
เนี่ยทวาบ เอ้ย ตึกว่า500แล้วกู ผ่านไปอีกวัน ผ่านไปได้ด้วยดีครับ กับอีกหนึ่งวันนี้ <laughs> ลุ้นทุกครั้งที่ออกไป นี่มันมีปืน2อันวะ ปืนกลมือ ปืนพก ปืนไรเฟิลแล้วก็ไรเฟิลแล้วก็ปืนกลมือ นี่คือหนูมีปืนทุกยี่ห้อถูกต้องไหม ปืนพกไม่ได้ใช้ว่ะเก็บไว้แล้วกัน ปืนพกก็กระสุนปืนพกเนี่ย ไป นอนดีกว่า ผจญภัยไม่ออกอ่ะอยากตรวจรถมากกว่า ผจญภัยเดี๋ยวให้สถานการณ์มันพาไปแล้วกัน achievement ค่อยไปเก็บวันหลังนะไอ้ขุดดินขุดเดินอะไรนี่ ไว้ก่อนแล้วกัน710วันละ710แล้วว่ะ วันที่27แล้วว่ะเฮ้ยมันลุ้นแล้วว่าอีก3วันจะหมดหรือเปล่า แต่อะไร แต่ไม่ใช่วันนี้เพราะว่าวันนี้ หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ โอ้ยนอนนะเหมือนต้องนอนจริงๆนะอันนี้ ขอบคุณทุกคนที่มาดู stream นะคะ ตี 3:30แล้ว ไว้มาเจอพรุ่งนี้ เอาอ่านจดหมายก่อน เราซ้อมไปแล้วนะว่าเราจะโดนอะไร เราจะอ่าน ชึบ ผู้บัญชาการแกคิดผิดที่ปฏิเสธไม่ให้ฉันเข้าประเทศเมื่อวานนี้ภรรยาของฉันอาการสาหัสในโรงพยาบาลและไม่มีใครอยู่ใกล้ชิดเธอที่สามารถจะช่วยเหลือเธอได้ฉันจะไม่เรื่องนี้จะไม่เรื่องนี้แน่จะไม่เรื่องนี้แน่แกบอกลางานตำรวจได้เลยฉันมีเพื่อนระดับสูงที่จะช่วยปลดแก ด้วยความเคารพ มึงจะเคารพกูทำไมเนี่ยมึงส่งมาด่ากูมึงต้องลงรายชื่อว่าด้วยความเคารพเพื่อ ฝันดีค่ะ ไม่อ่านแล้วไม่สบายใจไหมต้องโดนด่าซะหน่อย ปะ ฝันดี เจอกันบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายไปแล้ว เดี๋ยวย้อนหลังแพท ลงใน YouTube ให้นะคะแต่ว่าอาจจะช้าหน่อย ถ้าได้มาดู stream สดก็จะไวหน่อย แต่ ของใน YouTube จะตัดเป็นวันๆเอานะคะแบบจบวันหนึ่งก็ตัดจบวันนึงก็ตัดจะได้มีเวลาดู บ้างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเผื่อแบบใครไม่ค่อยมีเวลาดู stream ยาวๆก็ ดูสั้นๆแล้วกัน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ